นี่ล่างกระทะไว้ถ่าแล้ว
ตำบักหุ่ง
อะไรกันท่าทะ
ล่างกระทะถ่าแล
ล่างก้ระทะถ่าบ่
ว
ตำบักหุ่งบ้านเฮาครับตอนนี้น้องดิวถึงบ้านเกิดแล้วเด้อพี่น้องนะครับ
อัน แม่มีอันกะเพราไก่บ่
บ่มีค่ะมีแต่หมู
บ่มีเอากับเอาเอาเอากะเพราหมูค่ะใส่กล่อง
ขายได้ไปแม่
เอาคือรอกว่ากุ้งว่าในในในจอป่ะนี่
งงเลยไปแม่ค่ะงงแล้วหนึ่ง
ไม่ค่ะงงอ่ะสัมภาษณ์เนี่ยค่ะสัมภาษณ์เนี่ยพ่อน้องดิวตัวจริงเป็นยังไง
โอ้ยตื่นเต้นค่ะเพิ่นตะกี้เพิ่นพูดน้อยๆมันอยู่มัธยมแหม
น่าน่า ใช่พูดน้อยๆอ่ะบางๆเออ
อันวันนี้คือยังผู้รอผู้เหย้าผู้ใหญ่จ้ะค่ะนี่ เอาหยังล่ะ
เอา
เอากะเพรา
มีกะเพรากุ้งเหรอจ้ะกะเพราทะเล
กะเพรา
กุ้งมันเหมิด
อ๋อโอเค
แน่
กะกะเพราทะเลรวมได้อยู่ค่ะ
เอากะเพราหมูแล้วก็ไอ้ส้มตำ
จ้ะ
อืม
ตำบักฮุง
กะเพราหมู
เฮ้ยน้องดิวตำก็ได้เด้นี่
อุ้ยดิวตำเองก็ได้ลูก
เออ
เออ
เอากะเพราหมูสองทะเลสองค่ะแม่
อืม บ้านเฮาฝนตกบ่แม่
หมูสองทะเลสอง
แม่น
ฝนตกบ่
ตกตกหยุดไปสามมือแล้ว
อยู่ไปสามมือแล้ว
สามสี่มือแล้วจ้ะ
นี่มาดู
ใส่กล่องหรือกินนี่
ฝีมือ
ใส่กล่องค่ะ ตำบักหุ่งรอเลย
ตำเลย
นี่กระเทียมบ่แม่
จ้า
กระเทียม
นี่ไงกระเทียม
โยนลงนด
กระเทียมเผากระเทียมเจ้ากรอบแล้วไปกรอบบ่
ตะกี้เป็นพ่อค้าเก่าเด้พี่น้อง
แม่นบ่
นี่กระเทียมนี้อยู่
คือคือ เป็นกะเพรารวมเนาะทะเลเนาะเพราะว่า
แมนค่ะมียังกับ
ทะเลเขาหลาย
จัดเลย
มีหยังก็จัดรถแม่
เพราะว่าถ้ามาไปบ้านนี่แม่ของบด
จัดโลดเนาะ
มื้อนี้ได้ลูกค้าไหมแม่
ซื้อมาบ่หลายมันก็เหมือนมันขายดีโอ้ยไล่สดไล่สด
ดีโอ อืม
ไล่สดแค่นี้ตำบักหุ่ง
ไล่สดใช้ดิวตำบักฮง
เออ
ตำแบบบ้านๆเราพี่น้อง
ตำมะกอบ้านเรานี่แหละเอาข้าวสี่กล่อง
อืม บ้านเฮากับหน้าฝนแล้วพี่น้องเบิ่งแนวบรรยากาศ
โอ้มาส่งคุณคุณนายสันบ่ เห็นคนมาเบิ่งงัวอยู่อ่ะ
พานแฟนคลับเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาโนดเบิ่ง
เออ
บรรยากาศดีดีเนาะ
บรรยากาศดีค่ะ
ร้านแม่นี่มีเอง
คิดว่าเอ๊ะ เห็นแตะรถแล่นไกลไปไกลมา
อันตะกี้ก็เรียนอยู่นี่แหละพี่น้องกับว่าคิดว่าจะของสิแบบ เด่นดังเด
อืมคนเก่ง
พี่ดิวเนี่ยบ่คิดว่าจะของสิแบบ
คนมีพรสวรรค์ไปแล้วมันก็
อ่า เราเคยคิดว่าเออเราเป็นเด็กบ้านนอกคนนึงก็ไม่คิดว่าเราจะแบบว่าไปได้ไกลขนาดนี้แหมพี่น้อง
ลูกโลด อืม
เนี่ยคุณแม่เห็นตาน้อยๆนี่เห็นบ่
คนดังคนดัง
เห็นตาไปเลี้ยงน้องเพิงนี่
อ่ะ
อืมยุ้มเลยบัดทีเนี้ย
จนซุมือนี้เป็น
หนูเมาหนูเมา
จนซุมือนี้แบบว่าประสบความสำเร็จเนาะแม่
ทำคำ
อืมเก่งเก่งล่ะ บ้านเฮาเก่งเก่งหลายบ้านเฮาเก่งเก่งเยอะแยะไปดัง
ปกทั้งสี่ตำของฮงแซ่บแซ่บพี่น้อง มาดูฝีมือ
ทำ พูดเลย
ดูก่อน
แล้วแม่มีข้าวปุ้นบ้องเหรอเนี่ย
นี่นี่นะนะเนี่ย
เอ
อ่ะเอา
พูดมา
อ
น้ำจิ้มมาใส่
ดงเนี่ยเหนียวหนึบ อร่อยเนี่ยกินแล้วจะติดใจ
เอาเป็นส่วนเลยบอกเว้ย
คือพ่อแม่
ขนาดแม่ค้ายังไงเนี่ย
แม่ค่ะมาโคกนี่ขอไปกินเลยบอ
นี่ อันสีอันนี้ใส่น้ำแดงก็ได้ลูก
แต่เมื่อก่อนอ่ะไอ้นุชยืนยันก่อนเมื่อก่อนพี่ดิวขายส้มตำจริงไหม
ใช่ค่ะ
ตอน
ขายส้มตำตำหูกับปลาไหล
ใช่
ขายชาไข่มุก
มีชาไข่มุกแล้วก็
อ่า
ใช่มีชาไข่มุกแล้วก็ส้มตำพอขาเกาได้นี้
ส้มตำ เมื่อก่อนพี่ดิวขายส้มตำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
จุดเริ่มต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้องเซลฟี่ก่อนนะ
เออ
มึงเนี่ย
ปื้อเป็นตะแซ่บค่ะ
มาซูมเลยโลก
คือคือคือค่ะเลยกินอย่างก็คือ
อือหื อ ช่ำๆมาช่ำๆพูดเลย
อืมหอมมากเลย
พักหลังเจอเพจฟอร์มแม่ดิว
เออเพจปลอมไหลครับแม่
เนี่ย เออแม่เขาไปเบิ่งแม่ไปเมียนมันมันมาด่าแม่แม่ ด่าว่าเนี่ยเพจปลอมไปใส่เพจน้องดิวได้ยังไง
อืม ช่ำแม่นบอ
ขายเสียบขายอหย่างบูของเก่าอหย่างเมื่อสองเกือบไปว่าสั
หืม หน่อยหนึ่ง
นี่เตรียมถุงเลย
แซ่บ
บักกะถิน
กระถิน
โห้ยช่ำช่ำมาก ช่ำสุดอ่ะ
ชิมมาชิมมา
เอา
พาคนพระโขนงมากินส้มตำ
อืม
บ้านนอก
ใช้มือเลยได้ไหม
บ้านนอกบ้านเห่า
ใช่
ไม่ใช้มือเนาะอร่อย
นุชมาชิมดิ
อร่อย อร่อยอ่ะ
บูมาชิมดิ
ไม่ไม่เขาใส่ถุง
บ้านเขาก็คือว่าจังสีเลยพี่น้องค่ะย้ำซิ
แซ่บอ่ะ
บ้าน
มอ่ะ ย้ำซิมกับ
พี่ได้หู้ว่า พ่อค้าเขา
จริงของจริงของ
บอม
ขอ
อือ
จริง
อนุญาตขออนุญาตช้อนเพราะว่า
หือ
อร่อยมาก
ขับรถ ขออนุญาตช้อนเพราะหนูขับรถ แซ่บ
แซ่บมาก โห
ก็คือว่าซิมมันก็ถือใจเบิดโคกแล้ว
ก็คือหมดแล้ว
อีกนิดนึงได้ไหมอะ
สุดยอด
ช่ำช่ำ
ดีอ่ะ
อืมอืม
ทำเองก็
เฮ้ยอันนี้อร่อย
หนูต้องเอาแบบชิ้นใหญ่ๆใช่ปะ
แบบไหนแบบไหนอ่ะ แซ่บแซ่บ
อร่อย
ตัก
ไอติมสาก
ไอติม ตำเองเลยสิ
ตำเองลงมือเองครับผม
เบิ่งเพิ่นตำเนี่ยเปียงเนี่ยหน้าตาใส่ได้คักเลย
นี่ดิวตำ
พอขาเก่า
จังได จังไดไปรอเป็นเงี้ยนคักไขวันพอ
ก็ยังว่าเพิ่นล้อหล่อยังว่าล้อก็ได้
โอ้ ย สะอ่อน
ตัวจริงเป็นยังไงครับบอกแฟนคลับเนี่ย
รอ
ตัวจริงน้องดิวเป็นยังไง
ถ่ายรูปน้ำแน่รอคัก
คือในกล่องบอกผู้ลางคนบอกว่าดูดีกว่าในกล่อง
ยูนี่รอกว่าในกล้อง
ดูดี
เอ
อีก
เออปากหวานเหรอเด้
อ เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ
อีหลี
ปากหวานเหรอเด้
ใช่
อัน
บัดนี้
แม่เนี่ย
เอาตาไปบ้านกับไปเนาะอันพุจัดเลี้ยงพ้นน่ะน่ะ
เดี๋ยวน้องสกลับกล้อง
ไปอ่ะ
เพื่อนอ่ะ
อ่ะขอขอขอ
เอาขอแอคท่าบอกแม่
เอฟผ้า
แม่ไปปิ้นมาติดหน้าร้านเลยเลย
อย่ามันเห็นหั่นก๋วยเตี๋ยวน้ำตัว
เออ
จ้าเขาจะเป็นผู้สูงผู้ใหญ่อุบัติ
ฟังนี่น้ำ เออ อ่า
เอาเอาเอา
สามสี่
แซ่บหลาย
ช่ำช่ำต้นร้านนั้นอย่างก็ทางออกต้นสำสาใหญ่
ช่ำๆแม่
ต้นสำสาใหญ่ทางไปดงเมือง
ขายดีเด้อบัดนี้ร้านแม่
ขอถ่ายด้วยถ่ายเนี่ยอยากถ่าย
ตำบักฮุง
โดนๆยังพอตัวจริงเพิ่น
โอ้ยถ่ายด้วย
อ่ะครับ เฮ็ดไอติมมาสี่อันครับแม่
จ้า
ให้น้องนกกิน
เอาจังไหนดี
เห็นมาโหลดแม่พิเศษ
เอาใส่มะพร้าวอ่อนเนาะอย่าขาย
เอาผักอู้อันนี้
อืม อุ้ย คักก็ไม่ขายอีกก็เนี่ย
คู่แข่งแม่ค้ามาแล้วแบบว่า
คู่แข่งแม่ค้ามาแล้ว
แต่น้องดิวมาตำของฮุงอีหลี น้องดิวชอบเผ็ดแบบนี้
อ่า อ่า
งดเอาเลย อืม จบ เอ็ม
แซ่บ
เยี่ยม จบ
โอ้ยสี
โอ้โห
สีสันโอ้ย
แม่
แม่มี
ในฐานะแม่ค้าแม่ลองซิมเบิงอ่ะ สีฮูวา
แต่ก็ติได้เลยใช่ไหม
อยาก
เออ
อร่อยกว่าแม่ค้า
<laughs>
แซ่บ
แล้วน้องยูมากินเผ็ด
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
น้องบุ๋มได้ยังกินถือให้น้องบุ๋ม
มา
มาชิม ที่สุดอ่ะ
ขอบคุณไม่อีกเด้อมัน
สวบ
ชำชำแม่ชำ
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
พวกนี้อย่างนัวไม่ต้องเติมเลยพวกเนี้ย
อืม
นัว
นี่ถุง
เพราะว่าพกแรกไอกาเครื่องเพราะถือ
อืมอร่อยมากเลย
พกที่สองกากาถือ
อืม
แซ่บเลิศ
เลิศ
พี่กัดลานมาอยู่ใส่ก่อน
แม่แม่แม่มีคู่แข่งเหรอเนี่ย
มีคู่แข่งแล้วโอ้ย
ไปเปิดไปดูหน้าร้านโน้ตพาไปดูหน้าร้านรีวิว
ไอติมนี่คือม้าประหวัด
รอกลัวอยู่ใน
มันดีดออกอีกแล้ว
บอกว่าไอติม
ยังมา
เห็นแต่อยู่ใน
รอก็
ครับ
โทรศัพท์
ฮะ
กินติมกินติม
รอรอ
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ค้าตักให้
ตัวจริงตัวเนี่ย
มากเลย
อ่ารอครับ
ยออันใหญ่อันแห้ง
รอ
น่ารักจังเลย
แม่ปกติอะไรยี่ห้า
อ่าตัวจริงยังรอ
รอกว่าตอน
เออ
ยี่สิบห้าบาท
รอก็ตอนที่มาป้า
ไหน
เอามาแต่ใส่
ป้าป้าป้ามาโรงเรียนอีกอ่ะ
กี่เดือนแล้วครับนี่
เก้าเดือนค่ะ
แปดเก้าเดือนจะเก้าเดือน
อ๋อเก้าเดือนแล้ว
จะเก้าเดือนวันที่สิบเจ็ด
โน้ตโน้ตโน้ต เอากระเป๋ามาเนี่ยเอาเอาตังค์ให้เอา
เก้าเดือน
โอ้ลันลันจะได้ติ๊บแล้วเหรอ
ตังค์ให้หลานหน่อย เอาตังค์เอาตังค์ให้หลานหน่อยหลานหน่อยกัน หลานหน่อยผู้น่ารัก อะ
สวัสดีจ้า
ของขวัญวันเกิดลูก
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันเกิดเหรอ
เกิดพอดี
เอาวันเกิดเหรอชื่ออะไรครับเนี่ย
จ้า ลันลัน
น้องลานอ่ะ
กำ
อ่ะคุณตา
ครับขอบคุณครับ
น่ารักมาก กินไอติมพ่อกินไอติมบ่
มาแม่พ่อเลี้ยง
กินฟรี
กินไอติมฟรี
เลี้ยงเลี้ยง
คนเลี้ยง
อ่ากินไอติมฟรีเนี่ยคุณพ่อ เอาอัน สบงสเบรียง อืม สวยมาก เอาพ่ออันนี้อัน ลูกเขาให้อ่า
อุ้ยน่ารักมากน้องดิวน้องดิว
ให้คุณพ่อพันหนึ่ง โดนโดนมาพ่อเถื่อเป็นกำลังใจ
แม่ค้าว่าหุบแล้วนะ
เป็นคนน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ อันนี้ให้คุณพ่อซื้อเดี๋ยวบอสบอสแมนคาตามของฮงเด้
ครับ
น้องดิวให้ซื้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆขอให้เจริญ
เป็นกำลังใจ
อ่า
ร่ำรวย
อาคาคาสมตามอาให้สองพันมือเนี่ยเออ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยน้องดิว
ดีใจปะครับ
ดีใจหลายค่ะ
อ่าดีใจอากอดเนี่ยกอดกอดเนี่ยเออ
อุ้ยคนนี้ยังยังเป็นตาหักคักแท้
เออเป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะได้สอง
เริ่มแล้วเด้เริ่มปิด
เอ
พันค่
ร้านแล้ว
อ
ะ
ปิดร้านแล้วอ่ะเนี่ยมือนี้ปิดร้านไปเอางัวแล้ว
พี่รัต
ปิดร้านไปร้านงัวแล้วอ่ะเนี่ย
จ้า โอ้ยตอนนั้น
แม่ค้าไอติมอ่ะเอามาดูแม่ค้าไอติม
เห็นตั้งแต่เห็นตั้งแต่ไป
เอฟซีไป
โอ้ยแม่ก็ติดตามอยู่เนาะ
งานไหนก็ไปตลอด
งานใดกับงานนั่นเหมือนว่าแม่
แม่นน้ำติดตามอยู่ตลอด
ไอติมมะพร้าวทุกคนนี่ไอติมมะพร้าว
โอ้ยมาเป็นลูกเลยเหรอ
นี่
อื
คุณแม่เพิ่นเฮ็ด
ม
บรรยากาศบ้านเขาดีดีพี่น้องเบิงบักเขียบกับมี
มาเที่ยว
อินเคยเห็นน้อยหน่าปะนี่
อ๋อ
ถ้าถ้าใครเห็นต้นบักเขียบอยู่อันอยู่บ้านทางนี้ก็แสดงว่าน้องดิวมาถึงอีสานแล้วนะครับ
อืม
มีต้นบักเขียบต้นกล้วยพี่น้อง
เออ
บรรยากาศดี
มากหลาย
เอาไปส่งร้านส้มตำได้ไหมอ่ะเอาตังก่อน
จ้า
อ่า
หนึ่งพันบาท
โอ้ยน่ารักมากเลย ขอบคุณมากค่ะรวยๆนะค
<laughs>
เอ
ะ
อเป็นกำลังใจ
นี่ค่ะดิได้ข่าวว่าโอ้ยขอบคุณหลาย
มืออื่นไปหลัดยูเฮียนน้องดิวเด้อเอาเอาเอาไปถังใหญ่ๆ
ๆจ้าไปแน่นอน โอเค
โอเคบอ
โอเค เหมาให้เด้อสองพัน
เอ อ เพราะว่าฮะ
อ่า
เมื่อถังเลยเด้
เอา
จัดไปจัดไป
มืออื่นไป อีกสองพันเออ
น่ารักมากเลย ขอบคุณมากค่ะ
ประมาณ หกโมงแรงเนี่ยครับห้าโมงหกโมงเย็น
หกโมง โอเค
เพราะว่าแดดแดดบ้านเฮามันมันหอด
ออกออกไปจากบ้านเดี๋ยวไปห้อนันหกโมงแรง
ประมาณห้าโมง
โอเค
ผู้เฒ่ากลับมาแล้วครับห้าโมงเย็นผู้เฒ่ากินไอติมก่อนแล้วจังกินโตจีน
ค่ะได้ เฮ้ยขอบคุณมาก
อันนี้เหมาอีก
มาโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
มืออื่นเต็มถังเด้อแม่เอาเต็มถังนะ
ค่ะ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 
เอ อ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ให้แม่ให้แม่บริการแบบตักให้ผู้เฒ่า
ตักแล้วก็เอาแถทุกอย่างเลย
แมนให้ผู้เฒ่าเลี้ยงคิ้วผู้ใดอยากกินอย่างกะให้เพลินมืออื่น
ตัก จ้าเอ้ยดีใจ
แล้วก็กินโตจีน้ำ
ขอบคุณมากจ้าจ้าเอ้ยเออน้องสาวไปน้ำให้เขาตักซอย
น้องดิวเราเลย ปลุกได้นี่ปลุกได้นี่
เอ้
เป็นยังไงมาพ่อน้องดิวแล้วมาเนี่ย
ยพวกดีใจดีใจเอ้ยดีใจเอง
ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเอาไปส่งหั่น
จ้า จ้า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 
นี่ครับดินแดนบ้านเกิดของน้องดิวนะครับบ้านหัวหนองตรงไปอีกหน่อยก็เป็นบ้านสิงไคผู้ใดติดตามน้องดิวกับ happy happy นะ นี่
คือว่าอยู่ทำไมสัตว์ได้
คุณแม่